ศาสนาคนก็พร่ำบ่นเรื่องศาสนาที่จริงศาสนามันไม่ได้เกี่ยวคำว่าพระเจ้าพระสงฆ์เท่าไหร่เลยมันรวมทั้งอุบาสกอุบาสิกาภิกษุและภิกษุณีตอนนี้ไม่มีภิกษุณีแล้วมันตัดตอนไปทีละอย่างละอย่างมันขาดช่วงขาดตอนเนื้อแท้แล้วศาสนาน่ะคือคนคือใจคนคือธรรมชาติที่มีอยู่แล้วในตัวของบุคคล เรียกว่าขันธ์ห้าเห็นไหมพระพุทธเจ้าพูดถึงรูปกับนามถ้าพูดถึงเรื่องว่ารูปกับนามไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาเลยมันเกี่ยวกับอวิชชาและวิชาเกี่ยวกับความรู้กับความไม่รู้เกี่ยวกับความคิดกับการไม่คิดแค่นี้เกี่ยวกับอนัตตากับอัตตา ภาษาโลกกับภาษาธรรม ใครไม่รู้ล่ะคำว่าขันธ์ห้าก็รู้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็รู้ใครก็รู้เด็กก็รู้ปล่อยวางเด็กก็รู้ใครก็รู้ปล่อยวางปล่อยวางนกแก้วนกขุนทองใครก็อ่านได้จำได้และข้อสำคัญใครก็พูดได้ความนับถือกับการเข้าถึงเนี่ยมันคนละเรื่องเห็นไหมมันโลกธรรม ระหว่างธรรมะกับปรมัตถธรรมภาษาธรรมก็มีสองศีลมันก็มีอธิศีลอธิจิตอธิปัญญากับศีลของปุถุชนกับศีลของอริยชนเห็นไหมมันมีสองขนาดกายยังมีสองเลยกายในกายจิตก็มีจิตในจิตในภาษาจิตของคนธรรมดากับจิตในภาษาของปรมัตถ์เวทนาในเวทนาเห็นไหมขนาดเวทนาก็มีสองเวทนาหนึ่งคือเวทนากายเวทนาหนึ่งคือเวทนาจิตหรือเวทนาในรูปในสภาวะธรรมก็มีสองธรรมในธรรมธรรมของปุถุชนกับธรรมของพระอริยเจ้าคนละเรื่อง เพราะฉะนั้นมันถึงเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมากทำไมมันถึงถกเถียงมันถกเถียงด้วยเหตุผลทั้งนั้นแหละเพราะว่าเหตุผลมันต่างกันเพราะว่าขั้นปัญญามันต่างกันสติปัญญาต่างกันจริตนิสัยต่างกันมันถึงเถียงกันมันมองไปคนละอย่างตีความไปคนละอย่างนั่นพูดถึงภาษาธรรมของคนธรรมในภาษาคนมันจะถกเถียงกันเพราะภาษาคนปัญญาเนี่ยก็ต้องใช้ความคิดใช้ความจำแม้แต่ภาษาคนเรื่องล้างสมองเนี่ยที่จริงล้างสมองเนี่ยในภาษาคนมันไม่ใช่ล้างสมองหรอกมันอัดข้อมูลใหม่เข้าเพิ่มข้อมูลใหม่เข้าเขาเลยเรียกว่าล้างสมองในภาษาคนแต่ล้างสมองในภาษาธรรมมันเป็นการล้างตัวเองล้างทิฏฐิมานะตัวเองล้างนิสัยล้างอาสวะหรือทำลายสันดานตัวเองล้างให้ออกด้วยอาวุธที่พระพุทธเจ้าสอนไม่ใช่มาเพิ่มอย่างคนน่ะเพิ่มทำในภาษาคนน่ะเพิ่มคือศึกษาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแต่ภาษาปรมัตถธรรมในการปฏิบัติเนี่ยมันละออกมันเลยสวนทางกันมาก อย่างภาษาอภิธรรมเนี่ยกรรมบท10อะไรประมาณนี้เขาจะพยายามอธิบายการพูดจากรรมเกิดจากการด่าทอเนี่ยพูดส่อเสียดเพ้อเจ้อ นี่ภาษาธรรมเขาจะพูดเพราะภาษาคนถ้าใครพูดไม่เพราะเรียกว่าพูดส่อเสียดพูดอะไรเขาจะตีความไปอย่างเงี้ย แต่ภาษาปรมัตถธรรมไม่ได้ตีความอย่างนั้นโดยเน้นเรื่องของจิตเลยของภายในล้วนๆเรื่องกิริยาไม่สนศีลก็เหมือนกันศีลที่พูดถึงเนี่ยคืออธิศีลหรือศีลสมาธิปัญญานี่คือศีลของปรมัตถธรรมของพระอริยะไม่ได้เกี่ยวไปท่องเอาศีลพวกหมายถึงนักปฏิบัติพระเจ้าพระสงฆ์เราเนี่ยนักปฏิบัติถือเอาใจตัวเดียวเลยเป็นศีลอธิจิตหมายถึงจิตที่เป็นศีลศีลเป็นจิตถือใจตัวเดียวเห็นใจตัวเดียวระวังใจตัวเดียวเนี่ยเป็นศีลทั้งหมดเลยครอบคลุมจักรวาลเลย เฉพาะมันเกิดที่จิตที่ใจไม่เกี่ยวกับกิริยาเลยไม่เกี่ยวกับกายเลยไม่เกี่ยวกับโลกเลย โลกเป็นส่วนโลกเลยนะนี่ภาษาธรรมภาษาปรมัตถธรรม เพราะเป็นนามไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่จะมาพูดถ้าพูดถึงปรมัตถ์หมายถึงเข้าถึง ไม่ใช่นับถือ การเรียนธรรมะแบบนั้นไม่ยากหรอกการจะไปรู้แบบนั้นใครก็พูดได้ใครก็ไปอ่านได้จำได้อันนั้นไม่ต้องอ่านเลยทุกวันนี้ฟังเอาก็ได้เพราะมีใน Google หมดเลยอยากดูอะไรรู้หมดเลยทุกวันนี้สะดวกมากยุคใหม่ไม่ต้องไปซื้อพระไตรปิฎกต้องไปอ่านพระไตรปิฎกเลยตอนนี้มีคนอ่านให้ฟังด้วยง่ายมากแต่ปฏิบัติเนี่ยยากมาก เหมือนบางคนเนี่ย บอกเข้าถึงวางได้หมดแล้วแต่ก็วิ่งหาที่อยู่พอมาถึงครูบาอาจารย์เนี่ยบอกวางได้หมดแล้วแต่ไม่มีที่อยู่ไปสำนักนั้นสำนักนี้ไปสำนักไหนก็บอกตัวเองนี่สิ้นแล้วหมดแล้ววางได้แล้วขนาดวางแล้วมันยังวิ่งอยู่ มันหมาขี้เลื้อนไง หมาขี้เลื้อนเนี่ยไปนอนไหนมันก็คันมันก็ไปอยู่เรื่อยวิ่งมันก็ไปโทษที่เห็นไหมหมาขี้เลื้อนมันวิ่งไปอยู่ไหนก็จะหายคันไงแต่ถ้าหมามันไปรักษาขี้เลื้อนเสร็จเนี่ยมันจะกลายเป็นคนละเรื่องเลยอยู่ไหนก็สงบ ก็ไม่คันไงมันต้องรักษาขี้เลื้อนเนี่ยในภาษาธรรม คือรักษาใจถ้าใจมันไม่สงบแล้วนะจะไปอยู่วัดไหนไปอยู่เทวดาฟ้าดินชั้นไหนถ้าใจมันไม่สงบนะไม่มีทางมีแต่ความเดือดเนื้อร้อนใจมีแต่ความอยากความไม่พอความแสวงหาทำไมมันถึงแสวงหาเพราะมันทุกข์มันก็หาสิ หาสุขพึ่งสถานที่พึ่งคนอื่นพึ่งคนนั้นคนนี้นี่เขาเรียกว่าแสวงหามันยังทุกข์อยู่อันนี้พูดถึงภาษาธรรมนะทุกข์ในใจถ้าใจมันทุกข์อย่างเดียวเนี่ยทุกข์เพราะตัณหาเนี่ยทุกข์เพราะความอยากความไม่พอมันไม่พอหรอกถ้าตัณหายังอยู่ไม่มีความพอดีไม่มีปัจจุบันหรอกมีแต่อดีตกับอนาคตมันก็หาสถานที่สปายะเพื่อจะหาความสงบอะไรอย่างเงี้ยที่จริงไม่ใช่ ถ้าใจมันสงบด้วยศีลด้วยธรรมศีลสมาธิปัญญาเข้าถึงศีลสมาธิปัญญามันจะกลายเป็นคนสปายะคืออยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ที่ไหนก็สงบทีเนี้ยขี้เรื้อนหายละเนี่ยภาษาธรรมเป็นอย่างเงี้ย